สบายดี สบายดียามมื้อเช้าเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ FC บ่าวแพงเนาะ มื้อนี้กะบ่าวแพงกะสิไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ วัดถ้ำพระเนาะ ไปกับกัปตันกับแม่น้องลิงลิง ตอนนี้แม่น้องลิงลิงกับกัปตันกำลังมุ่งหน้าไปก่อนแล้วพี่น้อง ควันกรุ๊บเลย สบายดีเบิดสู่คนเนาะ FC บ่าวแพง มื้อนี้บ่าวแพงกะสิพาไปทำบุญเนาะ วัดถ้ำพระ วัดป่าเว้าง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่อันนั้น อยู่ห่างไกลแล้วก็อยู่ป่าเนาะ ตอนนี้กำลังเส้นทางไปพี่น้อง กำลังขี่รถตอนนี้ ฮอดนี่แล้วพี่น้อง ตอนนี้กัปตันลงมาซื้อหยัง
ลงมาซื้อ มาสู่สวนเอาสาวติง สบายดีพี่น้อง สบายดี <coughs> มื้อนี้ก็สองหนุ่มพี่น้อง
<laughs>
ก็จะว่าสิมีหนุ่มเพิ่มอีกก็บ่จัก ไปทำบุญถวายน้ำ แล้วก็ถวายหมากไม้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
โอ้ จักสติงก็พอจักสติงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เสียงสนั่น ทั้งน่ะสอมเหลือยทั้งนั้น
เดี๋ยวบ่าวแพงก็สิโจ้คลิปไว้ก่อนเนาะ ไปเจอกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันอยู่วัดถ้ำพระเนาะ
แม่น เอา ตอนนี้ก็ฮอดวัดแล้วพี่น้อง ฮอดวัดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในป่านี่แหละพี่น้อง ป่า นี่แม่น้องลิงลิง
สบายดีพี่น้อง มาวัดถ้ำพระ
มาเฮ็ดหยังเกาะ
อัน เอาหมากไม้เก้าอย่างมาถวาย
สาเหตุที่มาถวายเพราะ
ฮะ
<laughs> บอกมาดู
มาแก้บาพี่น้อง
แก้บา
โดย มาแก้บา บาเองนี่แหละ อธิษฐานเอาเอง
จะได้หยัง
ฮะ บาขายอันนี่แหละ ขายน้ำขายชานี่แหละพี่น้อง ให้ขายดีๆ
โดย
หาเงินหาคำเนาะ ก็เลยเอาหมากไม้เก้าอย่างมาถวายเพิ่น
แม่นพี่น้อง กัปตันไปไสแล้วเนาะ โอ้ ตอนนี้กะ วัดกะ เดี๋ยวบ่าวแพงอันกว้างขวางเลยพี่น้อง
เป็นป่าเป็นตาย้านเด้
แม่น ตะกี้มีป่าพี่น้อง สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 พี่น้อง วัด
ตะกี้นะมีพระอันแค่องค์สององค์เนาะ
แม่น
แล้วบ่ทันได้ เพิ่นบ่ทันได้อันนี้ บ่ทันได้สร้างหลายปานนี้
แม่น
แต่คุมื้อนี้บ่เป็นตาย้านแล้วพี่น้อง มีไฟ มีเฮือนคนใกล้
กี้บ่าวแพงมาแถวนี้บ่มีหยังเลย มีแต่ป่าพี่น้อง มีแต่ป่า มีแต่ถ้ำ เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาไปชมเนาะ ไปชม เดี๋ยวสิไปถวายอันผลไม้แล้วก็น้ำ บ่าวแพงก็ไปถวายน้ำเนาะ แม่น้องหลีงก็ถวายผลไม้ หลังจากถวายแล้วบ่าวแพงก็สิพาเลาะพาชมเบิ่งเนาะ รอบๆวัด และสิพาไปเบิ่งอันสถานที่เก่าแก่พี่น้อง สถานที่เก่าแก่ วัดนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง ปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกอันนะเนาะ เข้ามาเลย มีพระอาจารย์หลายองค์พี่น้อง มาก็ อู้ สงบสงบพี่น้อง เงียบสงบดี รอบๆวัด เป็นสถานที่เก่าแก่พี่น้องเอ้ย ทางหลังก็สิเป็นป่าเป็นหินเนาะ เดี๋ยวบ่าวแพงอันถวายน้ำแล้วสิพาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะ สบายดีอีกรอบพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแพงก็สิลูบฆ้องพี่น้อง
ถอดออกแน่หมวกก็มาฮอดวัด
ยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิดังหรือบ่เนาะ บ่าวแพงก็สิอธิษฐานก่อน ก่อนลูบฆ้องไง ลองเบิ่งพี่น้อง
บ่ดังก็นะโลด ค้อนโลดนำ มึง <laughs> ปลาตัวเซฟตี้คัทคือมันใหญ่แท้นี่ โอ้ ดังคักเลย
พี่น้อง
ดังคักปานหยัง
ดังคักขนาดเลย ถือว่าอธิษฐานก็ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ดัง
ได้ผลยัง
ยังบ่ฮู้
<laughs> อธิษฐานได้ผล
ดังเลยเนาะ ก็ได้ผลเลยพี่น้อง เบิ่งให้ สิให้กัปตันไปลูบอยู่
สิเป็นจริงบ่เนาะ อธิษฐานไว้ เดี๋ยวกัปตันสิทำบุญแล้วจังสิอธิษฐานเนาะ จังสิมาลูบให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น รอเบิ่งรอชมตอนถวายน้ำเนาะ กัปตันโจะคลิปไว้ก่อน พี่น้อง ตอนนี้ก็เอาเข้าไปถวายแล้ว แต่รอหยาดน้ำเนาะพี่น้อง
นางคำ นามสกุล
วันดี
วันดี
อันนี้ก็นั่งรอหยาดน้ำพี่น้อง
ไอ้บ้านน้อยปัง
น้อยปังเนาะ
โดย
รอหยาดน้ำพี่น้อง คนก็กำลังเริ่มมา
เข้าไปพูดไป
นั่น บอกแล้วบ่ฟัง
ไกลพูด
เข้าไปพี่น้อง สิไปหยาดน้ำเนาะ บ่าวแพงอะถวายน้ำ
ท้ายอันนี้ <laughs> เอาใช่กันมาป่ะ
จับขันหาบ่มีวันหาบ่ อ๋อ
เตรียมขันเป็นที่เรียบร้อย
มี
ตอนนี้กำลัง
การอรไซ
รับพรพี่น้องหยาดน้ำรับพร
อ๋อ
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 อรไซ
อละไฟ
เจอรไซก็มาพี่น้อง
นามสกุล
วงตระกูล
วงศกุล
เลย
เดี๋ยวบ่าวแพงก็สิหยาดน้ำก่อนเนาะขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อ
อายุ
พี่น้องตอนนี้ก็พระอาจารย์กำลังมอบ
ไปสู่พระเจ้า
ผ้าผูกแขนเนาะแล้วก็หยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
แกนนี่ทานสูตรอยู่คุมือบ่ได้ว่าอันนั้น
เพิ่นก็ได้ให้ผ้าผูกแขนมา ให้กัปตันเป็นคนผูกพี่น้อง กัปตันก็ผูกแม่น้องลิงลิงเลยเป็นคนแรก
อันไม่มีตัดน้ำเพิ่น
ฮะ
ได้รับโชคได้รับโชค
กัปตันเป็นคนผูก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะหายแบบนี้หายแบบนี้หายแบบนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
กัปตันเป็นพ่อคู่
อ่ะจะเริ่มเรื่องปีใหม่
สาธุให้ได้รับโชคแล้วมื้อนี้
อืม
ลาภก็คือสิได้รับอยู่ แต่ก้อยนี่บ่แน่
ก้อย หาเว้าเรื่องก้อย
แหนนพวกกระจัก
โอ้
พอดี
เด้อ
พอดีพอดี
เนาะพอดี
ตัดเด้อเอาไปตัดนะ
เอ๊ะ ผูกดู ใช่หรือขัว ขัวแหละเนาะ
อ่า แบมือก่อน
เอา
<laughs> กดนี้ให้กดนี้ ดีกดเขาดีกดเขาอ่าสาธุเด้อให้ร่ำให้รวยเจริญรุ่งเรือง
กัปตันผูกให้พี่น้อง
เฮ็ด YouTube ก็ขอให้มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะเป็นล้าน
ปังๆขึ้นเรื่อย
กด
เออคอยมีคนหักแพงบ่แพงคือมีคนหักแพงอยู่ตลอดอะเบิ่งคักนะคือสื่อเราหั่นแหละ อ่า
สาธุพี่น้องเอ้ย บาดนี้ไผสิผูกให้กัปตัน
ไปผูกก็ได้
ให้แม่น้องลิงลิงเนาะเป็นจับ
ๆไม่น้องลิงลิง
แม่น
อ่าให้เจริญ
ผูกแขนเอากันพี่น้องบัดนี้
รวยร่ำรวยขายดีเจ็บให้กินอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงที่แน่ๆก็ <laughs> อย่าเจ็บอย่าจน ตัดเลย
ตัด <laughs> ผูกแล้วแล้วก็ตัด
ถูกแล้วกะตัด
ยึด อ่ะ อืม อ่ะโอเค
นี่ คลิปนี้ก็อาจสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
อ้าวบาดนี้ให้ผูกให้แม่น้องลิงลิงนะพี่น้อง
ให้แบบนี้ให้แบบนี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า เจริญรุ่งเรืองค้าขายมามีก็ขอให้มี ลูกค้าหลายๆเนาะ
แม่นให้มีลูกค้าไหลเข้าร้านตลอดเด้อแม่น้องลิงลิง ไหลมาตลอดเนาะจนบ่มี
ให้สมมุ่งมา่ปรารถนา
ได้พักผ่อน
เออ
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นตามที่ตัวเองปรารถนา
แม่น
ที่แน่ๆนะอย่าลอยเปลี่ยนผู้เดียว
สาธุ ครับ
เอา
โอ้
ลิงผูกให้กับตัน
ที่แน่ๆนะอย่าลอยไปเล่นผู้เดียวเอ้าอยู่ใช่ไหม
เซ็ตไปผูก
ทางนั้น
อืม
โอ้ยใส่บาเจ้าของปัญหาฝ่ายโปรแกรมอ้าวบัด
มือนะมันคือไปคนละเถื่อจ้ะ
พี่น้องแม่น้องลิงลิงผูกให้กัปตัน
อย่าบอกได้ว่าในใจ
เว้าให้หมู่ได้ยินนำเด้ออย่าเว้าในใจ
มีแฮง หาเงินหาคำกัน
เว้าดังๆแหน่
ให้โชคให้มาเนาะพี่น้อง เอาลงท้ายเนาะ
เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จ
แม
ลง่ท้ายกับอย่าเจ้าสู่ไรอย่าโสดตลอดกาลไร
น
ที่ผูกลายแหกแท้
อย่าเจ้าสู้หลายว่าซั่นพี่น้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาแหกเดียวนะเอาสองแหกก็พอผูกตายเลย
แม่น
เอาที่แน่ๆนะ
เออมันเลิงพวกนั้น
เด้อกัปตันเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ขอให้พบแต่ความสุขหาเงินหาคำก็ให้มานเนาะพี่น้องเนาะ
อันหลังจากเปิดห้างแล้วก็ลูกค้าเอาจนแบบว่า24ชั่วโมงเลยเด้อ
ค้าขายแม่น ค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเด้อกัปตันหลังจากเปิดร้านแล้วเนาะ
อ่า ระบาวให้ข่อยขายกัน เปิดขายไอ้กลางคืนนะครับ
24 ชั่วโมง
แม่น ขายตลอด24ชั่วโมงให้กว่าเซเว่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอาอันนี้ลงไปบูชาใจสุขอยู่หลุมเด้อ
โดย
คลิปนี้บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้อง
แล้วก็หมากไม้
รอเบิ่งคลิปต่อไปบ่าวแพงสิพาเบิ่งเลาะชม
ลงไปข้างหน้า ไปเอาอันนี้
ตะกี้บ่าวแพงว่าสิเฮ็ดเป็นคลิปเดียวพี่น้องมันคือสิบ่สุดเนาะมันสิยาวเกิน
แม่นั่น พากันมาห่วม
รอคลิปต่อไปเนาะคลิปชมวัดคึมธรรมพระเนาะพี่น้องเนาะ
ทำรายละเอียดที่นี่เนาะ
แม่น
บ่าวแพงมาฮอดนี่บ่าวแพงก็
แม่นหันเฮ็ดสังฆทานขายวันเกิด
สิขอปิดคลิปเลยเนาะ จั่งใดก็ฝาก
เดือนสองเพลง
เดือนสอง
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เดือนนี้อาจารย์เขาว่า
สบายดีสบายดี
เดือน มีเพลงคือเดือนสอง